ใดครับเชิญ
อ่ะอ่าจริงๆอ่ะ บริษัทให้หนูไปฉีดยาแต่หนูไปฉีดแล้วคุณหมอบอกว่าฉีดไม่ได้เพราะว่าหนูมีภาวะเป็นความดันต่ำคุณหมอก็เลยไม่ฉีดให้
โอ้โหอย่างนี้ถือ
แต่
เอาเชิญครับ แต่เชิญครับ
แต่ว่า แต่ว่าคุณหมอให้หนูดูแลตัวเองดีๆคืออ่ากินวิตามินซีกินผักกินน้ำกินอะไรเยอะๆแล้วก็ล้างมือบ่อยๆทำความสะอาดร่างกายตัวเองวันหนึ่งสองรอบอย่างเงี้ยค่ะเขาแล้วก็แล้วก็เขาบอกว่าให้หนูหลีกเลี่ยงในที่ที่มีคนเยอะๆประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าหนูไปฉีดแล้วคุณหมอวัดความดันแล้วเขาบอกว่าฉีดไม่ได้เพราะว่า
อืม
ผู้ป่วยมีภาวะความดันต่ำ
โอเคเข้าใจตรงกันแล้วนะ
ประมาณนี้ค่ะ
ก็แปลว่าเฮ้ยความดันต่ำมันช่วยเราได้เว้ย <laughs> เฮ้ยดีเว้ยเฮ้ยดีเว้ยอ๋อก็เป็นเหตุผลที่ที่ว่านี้ไม่ฉีดเนาะเอาเป็นว่ายังไม่ฉีดหรือว่าไม่ฉีด
ค่ะ
ถ้าหากว่าสมมุติว่าความดันปกติแล้วถามว่าจะฉีดไหม
หนู โอ้หนูหนูคงว่าหนูไม่ฉีดนะคะ
อธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ครับ
หนูกลัว หนูกลัวหนูหนูหนูกลัวการการการฉีดวัคซีนตัวนี้ที่สุดเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่หนูรู้แค่ว่าหนูไม่อยากจะฉีด
โอเค
วัคซีนตัวนี้เลย
งั้นฟังลุงนิดนึงคำว่ากลัวเนาะหยุดคำว่ากลัว คำว่ากลัวในสัตว์โลกทุกตัว กลัวเจ็บกลัวตายแน่นอนตั้งแต่เล็กจิ๋วกระหลิวจิ๋ว แม้แต่ไวรัสเนี่ย ไวรัสตัวนี้ที่เขาว่านะครับ ถ้าฝั่งลุงนะ ลุงจะให้ฉายาว่ามันเป็นพลังงานพลังงานที่ว่านี้คือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ น่าเห็นไหม ไม่ได้มีตัวตนนะนะ อ่า ง่ายๆถ้าบอกว่ามีชีวิต ให้ชีวิตสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นพลังงานหมด ไม่งงเนาะ
ค่ะ
อ้าวล่ะทีนี้ฝั่งลุงเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจเรื่องของพลังงานที่บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเป๊ะเป๊ะ จึงอธิบายผ่านเรื่องของพลังงาน นะครับเอาล่ะ กลับมาถึงที่บอกว่า ถ้าหากว่ามันปกติความดันก็ไม่อยากฉีดเพราะว่ากลัวฟัง ความกลัวทั้งหลายจะมาจากความไม่เข้าใจทั้งสิ้น นะชะงักก่อนครับ ความกลัวทั้งหลายจะมาจากความไม่เข้าใจทั้งสิ้น และความกลัวเป็นสัญชาตญาณของสัตว์โลก ก็คือกลัวเจ็บกลัวตาย เพราะฉะนั้นการที่จะให้ความกลัวจากเราไปโดยเร็ว ก็ต้องเอาความเข้าใจมาแทนที่ครับท่านมันจึงจะหายขาด งั้นความเข้าใจถามว่ามาจากไหน เราคุยกันสองคนนี้เดี๋ยวนี้นี่แหละครับก็สื่อความหมายเกิดความเข้าใจให้ตรงกัน นี่คือความเข้าใจ ประโยชน์ของความเข้าใจมีประโยชน์มากมายมหาศาลเรียนหนังสือถ้าไม่เข้าใจเนี่ยจบข่าวเลยนะ ทำงานเหมือนกันถ้าไม่เข้าใจเนี่ยถูกนายด่าเช้าเย็นนะ งั้นความเข้าใจจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญงอกงามทุกอย่างแบบยั่งยืนถาวรด้วยครับท่าน นะต่อมาความมั่นใจ ถามว่าเราใช้เวลาเท่ากับเท่านี้ร่วมกันเกิดมีความมั่นใจที่คุณให้คะแนนมาเมื่อกี้นี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความมั่นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ถ้าหากว่าเข้าใจและมั่นใจแล้วนะครับ ความมั่นใจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ก็แปลว่าเราพูดถึงโควิดนะฮะ ก็แปลว่าที่เราบอกว่าไม่ฉีด นะแน่เราได้รับภูมิต้านทานเรียบร้อยแล้วจากจากภาษาลุงเดี๋ยวนี้ งั้นก็แปลว่ามันจะมารักษาตัวของคุณเองในสมบูรณ์และบริบูรณ์พร้อมๆกับเป็นการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่เขาว่าหนึ่งในนั้นคือไวรัสโคโรนาด้วยพอใจไหมครับคำพูดอย่างนี้
พอใจค่ะ
ขอให้เป็นคนที่ใช้ชีวิตที่จะเป็นปกติ ต่อไปนี้รู้จักกับลุงแล้วไม่ต้องวิตกอกกระเพื่อมกับสิ่งใดทั้งสิ้น นะเอาสิ่งที่มอบให้ไปนี่คือพลังงานที่บริสุทธิ์จะมีบทบาทขนาดนี้เลยครับต่อไปสังเกตครอบครัวนะครับ จะเรียบถ้ามีลูกก็จะดูแลลูกง่ายนะครับเพื่อนฝูงที่ทำงานคนที่เคยไม่กินหน้ากินตากันเนี่ยต่อไปดูให้ดีพรุ่งนี้เมื่อเดือนนี้ไปทำงาน คนที่ไม่อะไรไม่กินนะเขาจะทักทายเรา เราจะไปรูปใหม่เลยสังเกตให้ดีนะครับขอให้สังเกตการเป็นอยู่อาชีพผู้ร่วมงานรวมทั้งหลายๆอย่าง โอเคไหมครับมันจะเรื่องงอกงามของมันไปเองนะลุงใช้เวลากับลุงโทษผมใช้เวลากับทางฝั่งคุณเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับบุคคลอื่นๆนะเพราะฉะนั้นทางฝั่งคุณถือว่าเป็นผู้ที่สนใจใฝ่รู้จริงๆและติดตามมาจริงๆนะครับเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นถือว่าสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากในเวลานี้โอเคไหมครับ
โอเค ค่ะคุณลุง
อ่าขอแสดงความยินดีขอให้ครอบครัวเจริญงอกงามทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ
ครับ